สบายดี มาพ้อกับบ่าวน้อยสาวรุ่ง มื้อนี้สาวรุ่งพามากินข้าวคือเก่าพี่น้อง นี่ อาหารสาวรุ่งมีหยังแหน่พี่น้อง นี่ มีปิ้งไส้กรอกหรือไส้อั่วล่ะพี่น้อง กับจืนตับ เป็นตับหมู ตับหมูพี่น้อง ตับหมูจืนเนาะ แล้วก็มีตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่ง ผักเฮาก็มีผักกาด ผักกาดซ้อม ผักลวก แล้วก็ก้านทูนพี่น้อง เบิ่งก้านทูน ก้านใหญ่ๆ กินกับตำบักหุ่ง ของกับข้าวเหนียวเฮาขาดบ่ได้ ข้าวฮ้อนๆ นึ่งหัวก็แล้ว ของหวานเฮามีหยังพี่น้อง มีบักหุ่งสุก พอดีบักหุ่งอันอยู่หลังบ้านสาวรุ่งสุกสองหน่วยพร้อมกันพี่น้อง แต่กินหน่วยหนึ่งนี่ก่อน ปอกก่อนนี่นะ บักหุ่งสาวรุ่งเองนะ ปลอดสารพิษพี่น้อง ปลูกเองอยู่หลังบ้าน หลังบ้าน หวานๆ พี่น้อง มา มา มากินข้าวนำกันเบิดสุผู้สุคน ฝั่งไทย ฝั่งลาว ต่างประเทศต่างแดนเนาะ อาหารบ้านๆ สไตล์สาวรุ่งคือเก่าพี่น้อง กินง่ายๆ ตำบักหุ่งบ่าวน้อยตำให้ พี่น้อง สาวรุ่งกิน มันเป็นตาแซ่บพี่น้อง แซ่บพี่น้อง ลวกผักกับตำบักหุ่ง คักบ่พี่น้อง แซ่บเลย บ่าวน้อยตำบักหุ่งแซ่บ กับข้าวก็ง่ายๆ คือเก่าล่ะพี่น้อง กับข้าวบ้านๆ คือเก่า ข้าวก็ฮ้อน นึ่งหัวก็แล้วพี่น้อง ตำบักหุ่งใส่ใบผักเทียม แซ่บเลยพี่น้อง ใส่ใบผักเทียม ไส้อั่วพี่น้อง ตำเครื่องใส่ ยัดใส่ ใส่หัวสิงไคหลายหอม ช่วงนี้ก็อากาศหนาวพี่น้องเนาะ กลางเว็นมาก็แดดฮ้อนเนาะ ฮ้อนแต่ว่าเป็นแดด แดดเย็นๆ อันก้านทูนี่ก็ปลูกเองอยู่หลังบ้านพี่น้อง งามงาม ต้นบักใหญ่ ไปผู้นั้นผู้นี้ปลูกแหน่ ยายกันไปพี่น้อง มันปลูกง่ายติดไวพี่น้อง มันมักน้ำ ข้าวฮ้อนๆ ตำบักหุ่งเผ็ดๆ ลวกผัก พี่น้องเอ้ย สุดยอดเนาะ โอ้ย กินข้าวอิ่มแล้วพี่น้อง สาวรุ่งก็กินได้ส่ำนี้ สาวรุ่งกินบ่เก่งดอกพี่น้อง อิ่มละ เอ้ย กินของหวานเลยพี่น้อง เป็นบักหุ่งบัดนี้ บักหุ่งอยู่หลังบ้านสาวรุ่งมีหลายต้นเลยพี่น้อง บัดนี้คันสุกแล้วก็สุกพร้อมกันบักหุ่ง บ่าวน้อยปอกมาให้หวานหวาน มื้อนี้เอาลงมาสองหน่วย บักหุ่งปลอดสารพิษ ในบ่หลาย ในหน่อยเดียวพี่น้อง หวานดีพี่น้อง แก้เผ็ด บักหุ่งก็สรรพคุณดีหลายอย่างแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สาวรุ่งก็อิ่มแล้วพี่น้อง สาวรุ่งก็ขอขอบใจเบิดสุผู้สุคนเนาะ ที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวน้อยสาวรุ่ง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบใจ ขอบคุณค่ะ